มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับน้อยวนิดา มื้อนี้สิลองมาเฮ็ดขนมไข่นกกระทา หรือว่าขนมไข่เต่า สิลองเฮ็ดเบิ่ง <laughs> อันนี้คือพนักงานโอนอัวเข้าไป สิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แล้วก็สิวางขายหน้าบ้าน ก็มื้อนี้ก็มีอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์แล้ว มาเบิ่งค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ ตอนแรกสิพาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์ที่เฮาใส่ อุปกรณ์ที่เฮาใส่ก็มีแป้งมัน อันนี้เป็นแป้งมันค่ะ มีแป้งมัน แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้ก็คือน้ำตาล มีน้ำตาลทรายขาว มีเกลือป่น แล้วก็มีกะทิ นี่ค่ะ คืออุปกรณ์ แล้วก็อันนี้คือมันแก้ว นี่เพิ่งนึ่งแล้วค่ะ นี่ อันนี้คือมันแก้ว มันแก้วบ้านเฮา หรือว่ามันเทศ ก็มีสีเหลืองแล้วก็สีม่วงค่ะ ที่สิใส่ทำขนมมื้อนี้ ตอนนี้เฮานึ่งมาฮ้อนๆ ใหม่ๆ ก็สิเอามาบดลองเบิ่ง โอ้ย ลืมช้อน ไปเอาช้อนกันเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง เอาช้อนก่อน เอาช้อนก่อน ลืมช้อน ได้ช้อนแล้ว นี่ไง แต่ที่เฮาต้องสิมาบดมันก่อน มันมีมันสองสี ก็ต้องแยกเป็นสี อันนี้คือสีม่วง จะมีสีม่วงด้วย สิลองหัดเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด หลังจากที่ก็เบิ่งใน YouTube ค่ะ เบิ่งใน YouTube หัดเฮียนเอาใน YouTube ผู้ใดสนใจก็มาเฮ็ดได้ หรือว่าสั่งซื้อก็ได้ค่ะ ตัดเลยก็ได้ หนึ่ง สอง สาม หลังจากที่ตักออกมาจากซึ้งแล้วก็สิมาบดค่ะ เอาใส่ทัพพีหรือว่าใส่สากบดก็ได้ค่ะ บดให้มันละเอียด บด บดไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อมันสิละเอียด ใส่สากตำก็ได้ค่ะ หรือว่าสิใส่มือขยำก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันฮ้อน มันฮ้อน มันก็สิใส่มือยังบ่ทันได้ค่ะ ต้องใส่ช้อนทัพพีบดเอาซะก่อน เดี๋ยวจะมารอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหลังจากที่เฮาบดละเอียดแล้วค่ะ อันนี้คือเฮาใส่สากตำ ใส่ตำให้มันละเอียด มันฮ้อน ใส่มือบ่ได้ ตำ น้ำในตู้เย็นไงลูก ครับ น้ำในตู้เย็น อันนี้คือเฮาบดละเอียดแล้ว ตำให้มันละเอียดละเอียด ใช้สากตำเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือสีม่วง อันนี้คือสีเหลือง ที่นี่ก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาล 180 กรัม เฮ็ดตามอันใน YouTube ทุกอย่าง ก็สิคน คั่น ขยำ ขยำเข้ากันซะก่อน คั่นน้ำตาล โอ้ย หกออก ไม่ใช่คนกิน ขยำน้ำตาลกับไอ้นั่นเข้ากันค่ะ ให้มันละลาย ให้มันเข้ากัน ขยำน้ำตาล ใส่เกลือก่อนนะ ใส่เกลือป่น 1 ช้อนชา ช้อนน้อยนี่แหละเนาะ บ่ต้องใส่ช้อนใหญ่ มันเค็มแฮง โอ้ย เกลือก็คือบ่ออกเนาะ ห่วย เด็กน้อยกินหยังคืออิ่มแล้ววะ 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่แป้งสาลี 250 กรัม เอาแป้งมัน 250 กรัม
ทำอะไรอะ
ใส่แป้ง
ใส่แป้งเหรอ
ปริมาณก่อน อันนี้ 300 เยอะเกินไป เอาออกก่อน ใส่แค่ 250 กรัมพอ ต้องตวงก่อน 250 กรัม ใส่แป้งมัน กะทิ เบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวแม่ทำอันนี้ก่อน หนูก็กินขนมของหนูไป กะทิ 80 กรัม
คืออะไรเนี่ย น้อย
ครับผม
คืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย
อะไร กะทิไงลูก กะทิ
ที่เหรอ
นี่ก็คือน้ำกะทิ ใส่กะทิ 80 กรัม อันนี้คือส่วนผสมเรียบร้อย ก็สิขยำเข้ากัน ขยำให้มันเข้ากัน โอ้ย มือหน่อย แต่ถุงมือก็ใหญ่กว่าคน
เอายางทับไปตัว
มันก็
เอามือเอายางเข้าไปไว้
คน นี่ผสม ส่วนผสมให้มันเข้ากัน นี่ คนให้มันเข้ากัน ขยำจนกว่ามันสิเข้ากันค่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าเฮาขยำเข้ากันแล้วเป็นจั่งใดค่ะ หลังจากที่เฮาคั้นแป้งแล้วแล้ว บัดทีนี้เฮาก็มาปั้น ปั้นออกมาแล้วมันสิเป็นรูปแบบนี้ อันนี้คือสีม่วง อันนี้สีเหลือง ปั้นออกมาแบบนี้แล้ว บัดนี้เฮาสิไปทอด สิไปสิทอด อันนี้กระทะ โรยตัวแป้งข้างนอกสุกแล้ว แต่ว่าเฮารอให้มันสุก ให้มันเกรียม อันนี้คือคลึงให้ข้างในมันสุกค่ะ ก็รอให้แป้ง ให้สีมันเหลือง เฮามักสีเหลืองส่ำใดก็เอาตามชอบค่ะ ตามใจชอบ อันนี้กำลังจะเหลือง คลึงให้ข้างในมันสุก ให้แป้งข้างในมันสุกดี อันนี้ลองทำ ฮกก็ลองเฮ็ดค่ะนี่ เป็นมือแรกที่ลองหัดเฮ็ดเบิ่ง สีเหลือง เหลืองงามค่ะ <laughs> น่ากินมากเลย <laughs> ผู้ใดอยากชิมก็มาชิมเด้อค่ะ วนิดาชวนชิม อยู่บ้านไหวหลืม ตำบลบ้านเขือง อำเภอเชียงขวัญ แวะไปแวะมา มาชิมได้นะคะ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ นึงค่ะ จังสิตักออก อันนี้เหลือง แต่ว่าให้มันเหลืองกว่านี้อีกนิดนึงก่อน ค่ะ เอาออกแล้วเรียบร้อย อันนี้เอาออกจากกระทะ มันสะเด็ดน้ำมัน รอให้มันสะเด็ดน้ำให้ นี่ค่ะ ตามมันมา ที่เราทอดแล้ว จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือมันม่วงทอด อันนี้มันเหลือง แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่า แต่ว่าบัดทีนี้ทอดแล้วสิลองมา ลองซิมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวขอวางก่อน แล้วทีนี้ค่ะก็สิมาเปเบิ่งนี่ จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน จะเป็นลักษณะจั่งซี้ เหนียวหนึบๆ แซ่บ มาลองซิมเบิ่งนะคะพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใด อร่อยมาก ครัววนิดาชวนชิมค่ะ